Life is so cruel without you here beside me.
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและก็สื่อมวลชนนะครับที่มาร่วมในวันนี้และในวันนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่นวัตกรรม ครั้งยิ่งใหญ่ ที่โตโยต้ามุ่งพัฒนาสร้างสรรค์ เพื่อนำพาวิถีไปสู่สิ่งที่ดีกว่าโดยพลิกโฉม ผสมผสานที่สุดของเทคโนโลยีของการขับขี่ และฟังก์ชันที่ครบครันซึ่งคิดค้นจาก ศึกษา ต้องการความแท้จริง สู่รถกระบะที่กำเนิดขึ้นมาเพื่อปฏิวัติ โลกยนตกรรมทั้งในวันนี้และอนาคต Hilux REVO นับเป็น generation ที่แปดของรถกระบะ Hilux วัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับก็เพื่อเป็นการให้มา ร่วม สัมผัสกระบะ Hilux REVO ของเรานะครับนะก็ถือว่าเป็น ยนตกรรมหนึ่งที่โตโยต้าตั้งใจนะครับแล้วก็เพื่อให้ตอบสนองความต้องการ ของ ผู้ใช้รถอย่างแท้จริงนะครับก็ถือโอกาสวันนี้นะครับจริงๆเราเปิดตัววันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับวันนี้ก็ ถือโอกาสเป็นวันสำคัญสำหรับ แขกผู้มีเกียรติที่เป็นคนสำคัญของโตโยต้าเรานะครับก็ให้มาร่วมงาน โดยให้สัมผัส ล่วงหน้านะครับนะไม่ต้องรอ วันเปิดตัว วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้ให้เกียรติมาร่วมงานเป็นอย่างดีนะครับก็โตโยต้าหวังว่า รถยนต์ Hilux REVO คันนี้รุ่นนี้นะครับจะ ให้ทุกท่านได้ตอบสนองทุกท่านได้ทุกรูปแบบนะครับ
และสำหรับวันนี้นะคะก็ขอแนะนำในเรื่องของการเปิดตัวนะคะ นวัตกรรมใหม่ของเราค่ะ เป็นรถยนต์กระบะนะคะ Hilux REVO นะคะ ซึ่งเป็นยุคที่ แปด แล้วนะคะสำหรับรถยนต์กระบะ Hilux ของเรานะคะ มากกว่า สี่สิบ ปีนะคะที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ และเราค่ะก็ได้พัฒนานะคะรถยนต์กระบะของเรานะคะ ให้มีความแข็งแกร่งทนทานขึ้นนะคะ และก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นรถกระบะแห่งอนาคตนั่นเองนะคะ ด้วยเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ของเรามีการพัฒนาใหม่นะคะทำให้เป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่มีกำลังสูงแล้วก็ประหยัดน้ำมันค่ะ มีการลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์ มีการลดการสูญเสียความร้อนต่างๆนะคะ และก็ในทุกรุ่นนะคะ มาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผันในทุกรุ่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถที่จะมาสัมผัสและทดลองขับความแรงและความประหยัดของเราได้นะคะสำหรับในเครื่องยนต์ในยุคนี้นะคะ
ไม่เหมือนครับมันจะมันจะไม่แบบคันเกียร์
So I'm saving all my love for
ไม่เหมือนครับมันจะมันจะไม่แบบไม่เหมือนครับมันจะมันจะไม่แบบคันเกียร์